ลามีผู้ชายหนุ่มๆเนี่ย พุ่งเข้าหาหรือทักมาจีบหรือแบบ พยายามจะ อยากจะรู้จัก
เออ เอาจริง
เจอแบบไหนมาบ้าง
คือเอาจริงนะ คือคนอ่ะชอบคิดว่า อุ๊ย มีมงการันตีว่าคนต้องเข้ามาจีบเยอะแน่นอน ต้องแบบมีคนตามลุมนู่นนี่นั่น เชื่อไหมแต่ก่อนหน้านี้ไม่มีเลยน้อยมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวเราไป hang out สีลมซอยสอง แม็กกี้ชูแต่ก่อนนี้เนาะ อะไรที่เป็นแบบโชว์โชว์กระเทยอะไรอย่างเงี้ยไปแต่อันนั้น
เออเออ
แล้วมันจะมีใครเข้ามามีแต่แม่อยู่เต้นอ้าวลูกสาวมานู่นนี่นั่น
เออ
แต่คือแบบเราไม่เคยได้ไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็ถ้าถ้าสมมติว่าจะมีผู้ชายเข้ามาจริงๆอ่ะ ก็จะไปตามงาน แบบเจองานอีเวนต์หรือเจองานที่มัน
อืม
private อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่า
อืม
ดี เอ็ม เข้ามาในใน ไอ จีบ้างว่าเออวันนี้ดีใจที่ได้เจอนะ
อ่า
หรือแบบเอ้ยตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยปากหวานอะไรอย่างงี้เออ
อืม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  เอ อจั่วหัวมา
ใช่
จากแฟนคลับอยากเป็นแฟนคลับ
ถูก <laughs>